ล่าสุดครับรัฐมนตรีจิราพรก็สั่งให้สคบนะครับเข้าตรวจสอบแคมเปญกระหน่ำลดราคาครับของรถยนต์ไฟฟ้า byd ครับเพราะว่ามีผู้บริโภคครับได้รับผลกระทบด้านจิตใจครับสืบเนื่องจากกรณี byd นะครับเขาก็ประกาศแคมเปญลดราคารถยนต์ไฟฟ้า byd Dolphin ครับลดลงไปตั้งแต่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นก็มีคนที่เพิ่งจะซื้อรถ byd ก็ออกมาระบุครับว่าได้รับผลกระทบด้านจิตใจครับสืบเนื่องจากตนเองเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะไปซื้อรถ byd Dolphin นี่แหละแล้วก็ได้ส่วนลดนี่นะครับ สี่หมื่นเก้าสิบ บาทแต่พอซื้อไปแล้วเพียงไม่กี่วันครับปรากฏว่า byd Dolphin ก็ลดลงไปอีก หนึ่งแสน บาทเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทในขณะที่ตัวเองได้ลดแค่ สี่หมื่น ครับก็เลยได้รับผลกระทบด้านจิตใจครับที่สำคัญครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา byd เขาก็ลดราคารถยนต์อีกสี่รุ่นครับและลดสูงสุดนะครับถึง สามแสนสี่หมื่น บาทเลยก็มีผู้บริโภคที่เพิ่งจะซื้อรถ byd บางส่วนก็ไม่พอใจแล้วก็ได้รับผลกระทบด้านจิตใจเช่นเดียวกันครับดังนั้นครับคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ได้สั่งการนะครับให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบนะครับให้เข้าตรวจสอบการโฆษณาลดราคาของรถยนต์ไฟฟ้า byd นี่แหละนะครับว่าได้ปฏิบัตินะครับตามมาตรการการคุ้มครองผู้บริโภคด้านการโฆษณาตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองหรือไม่นะครับพร้อมกับให้เชิญตัวแทนนะครับจาก byd และตัวแทนผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับมาเจรจาหาทางออกร่วมกันด้วยครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายไม่ว่าจากกรณีใดๆนะครับจากผู้ประกอบธุรกิจก็สามารถที่จะร้องเรียนได้นะครับที่สายด่วนสคบครับหนึ่งหนึ่งหกหกและทางแอปพลิเคชัน โอ ซี พี บี Connect ครับ